สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี่คือ Mecha Anima ช่องที่เราเกี่ยวกับสัตว์หายากสัตว์แปลกสัตว์อันตรายฉลามและคลิปนี้จะเป็นของใหม่ของช่องนี้นะครับนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมทำคลิปเปิดหน้าในช่องนี้ผมทำเปิดหน้าไปแล้วในช่อง Art Talkative คราวนี้มาเปิดหน้าเหมือนเดิมในช่อง Mecha Anima นะครับใน location เดิมๆนะครับเพราะว่า ไม่มีอุปกรณ์ที่จะไปถ่ายนอกสถานที่ได้ดีพอจริงๆหลังบ้านผม มันก็มีพื้นที่ไปถ่ายแต่ถ้าจะจัดโต๊ะจัดไมค์มันก็ลำบากนะครับ ในการทำคลิปนึงก็เลยอ่ะงั้นอยู่ในห้องเหมือนเดิมแหละ ก็ในวันนี้จะเป็นของใหม่มานะครับปกติที่บอกไปผมทำเกี่ยวกับสัตว์หายากสัตว์สูญพันธุ์ไปแล้วสัตว์แปลกๆสัตว์อันตรายปลาฉลามผมชอบฉลามมากและหนึ่งสิ่งที่ผมโปรดปรานในวัยเด็กมากนอกจากฉลามก็อดซิลล่าเนี่ยก็คือ พวกตำนาน cryptid หรือถ้าแปลแบบบ้านๆเลยคือพวกสัตว์ลึกลับผมชอบสัตว์ลึกลับมากพอๆกับพวกแบบลึกลับแบบ ยู เอฟ โอ คดีปริศนานะครับแต่ผมชอบสัตว์ลึกลับมากกว่าปกติผมก็ชอบสัตว์อยู่แล้ว ซึ่ง cryptid เนี่ยมารวมถึงสิ่งมีชีวิตที่เหนือธรรมชาติทุกอย่างผีก็นับเป็น cryptid นะ แต่ในช่องผมเนี่ยคราวเนี้ย cryptid ผมจะเลือกมาทำเนี่ยไม่ใช่พวกผีหรือว่าแบบพลังงานอะไรแบบนั้นหรือเป็นสิ่งมีชีวิตรูปร่างคนผมจะพูดถึงสัตว์ปริศนา ที่บางทีแบบมีข่าวหรือมีการพบเห็นบ้างซึ่งมันมีเว็บหลายเว็บอย่างมีของวิกิ cryptid อยู่ที่เขามีแบบเป็นหมวดเลยว่าเออ cryptid ที่ปัจจุบันนั้นยังไม่มีคำตอบหรือ cryptid ที่ปัจจุบันเขาเฉลยว่าเอ้ยมันมีจริงกับ cryptid ที่เป็นเรื่องโกหกเรื่องขี้โม้เรื่องตอแหลนะครับ ซึ่งผมก็จะมารวมกันแหละผมก็ดูมาดูเรียงตาม A ถึง Z นะครับ ซึ่งคลิปแรกในวันนี้เนี่ย เป็น cryptid ที่ดูจะธรรมดามากแต่มันก็น่าสนใจนะครับ ชื่อของมันก็ดูจะประหลาดๆหน่อยนั่นคือ Alien Big Cat ชื่อมาจูแบบ แมวใหญ่ที่เป็นเอเลี่ยนเหรอ Alien Big Cat หรือย่อว่า เอ บี ซี ก็ Alien B Big Cat นะครับเรียก เอ บี ซี ใช่เลยนะครับหรือบางครั้งเรียกว่า Phantom Cat ไม่เอเลี่ยนที่ว่าเนี่ยไม่ใช่แมวจากนอกโลกแต่อย่างใดเอเลี่ยนที่ว่าเขาหมายถึง alien species alien species คือศัพท์ที่เอาไว้สำหรับ สิ่งมีชีวิตที่เหมือนปกติไม่อยู่ในเขตนั้นแต่มันโผล่ที่นั่นเนื่องจากมนุษย์หรืออะไรก็ตามนะครับและบางทีสิ่งมีชีวิตนั้นเนี่ยก็สามารถสร้างความเสียหายกับระบบนิเวศได้นะครับอาจจะไปกินอาหารของสัตว์ท้องถิ่นหรือกินสัตว์ท้องถิ่นด้วยกันนะครับ Alien Big Cat เองก็เช่นกันนะครับ โดย Alien Big Cat เนี่ยเป็นคำนิยามของแมวขนาดใหญ่ที่อยู่ผิดที่ผิดทางประมาณว่าในเขตนั้นเนี่ยมันไม่ควรจะมีแมวพันธุ์นี้อยู่อะพวกเสือดาวเสือพูม่าเสือดำนะครับ แต่ปรากฏว่าพวกมันถูกพบเห็นและเยอะมากในเขตอังกฤษนะครับปกติเขตที่เขาจะเจอ Big Alien Big Cat เอ บี ซี เนี่ยอยู่ที่อังกฤษนะครับโดยการพบเห็นส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่บริเวณหนองน้ำนะครับก็น่าจะเป็นเขตหากินของมันหรือในกรณีที่โด่งดังมากแต่ผมเอาไว้เล่าที่หลังหรืออาจจะไม่เล่าก็ได้นั่นคือการพบเห็นสิ่งมีชีวิตรูปร่างแมวแต่ร่างกายเป็นคนหน้าเป็นแมวแต่ตัวเป็นคนเขาเรียกว่า Fiskerton Phantom นะครับแต่อันนี้ดูไปไกลมากผมขอเอาแมวยักษ์ปกติแล้วกันนะครับเอาแมวยักษ์ปกติก่อนนะครับ โดยคำอธิบายหรือทฤษฎีคร่าวๆเนี่ย ซึ่งก็มีคำอธิบายมีทฤษฎีนะครับ เพราะว่ามีหลักฐานที่เป็นทางซากแล้วก็รูปถ่ายนะครับ ถึงแม้จะถ่ายจากไกลก็ตามนะครับ ก็บอกว่ามีการค้นพบซากศพของ Alien Big Cat ผมขอเรียกว่า Phantom Cat แล้วกัน Alien Big Cat มัน แปลกประหลาดดิ ก็บอกว่ามีการพบซากศพของ เอ บี ซี เนี่ย ซึ่งมีหลายเผ่าพันธุ์มาก ไม่ว่าจะเป็นแมวขนาดกลางหรือแมวใหญ่นะครับ เขามีการคาดการณ์ว่าแมวพวกนี้มี ร่างกายที่ดูแปลกๆ คือตัวมันไม่ได้ใหญ่เท่าแมวยักษ์ แต่ก็ไม่เล็กเท่าแมวบ้าน ก็จะมีการตั้งทฤษฎีมโนขึ้นมาว่าอาจจะเป็นลูกผสมระหว่าง แมวป่าสกอตกับแมวบ้าน ซึ่งเป็นแมวท้องถิ่นและแมวป่าสกอตนะครับ ซึ่งจะไม่เกิดสายพันธุ์เฉพาะของมัน หรือบางทีอาจจะเป็นเสือดาวจริงๆก็ได้ แต่ว่าอาจจะเป็นสัตว์ที่คนนำมาเลี้ยงและปล่อยในป่านะครับ ประมาณว่าเลี้ยงไม่ไหวแล้วก็เลยปล่อยในป่าจนมันก็หากินของมันบางทีก็เจอเสือดาวเหมือนกันที่โดนปล่อยเหมือนกัน ก็ออกลูกออกหลานนะครับ ซึ่งสัตว์พวกนี้เนี่ยมักถูกเก็บโดยเจ้าของที่เลี้ยงผิดกฎหมายไง พอรู้อาจโดนจับได้ก็เลยต้องปล่อยป่านะครับ และพอมีการเลี้ยงผิดกฎหมายเนี่ยเจ้าหน้าที่จึงไม่รู้เลยว่า มีประชากรแมวที่ถูกทิ้งเนี่ยกี่ตัวกันแน่นะครับ และรวมถึงมีตำนานนะครับเรียกว่าอารมณ์เหมือนบ้าแหละ พอมีสัตว์ที่ไม่คุ้นเคยเนี่ยตำนานโฟกลอร์ของอังกฤษเองเนี่ยก็มีตำนานเกี่ยวกับแมวแปลกประหลาดแมวยักษ์ในยุคโบราณเมื่อนานมาแล้วมันก็มีตำนานแมวแบบนี้เหมือนกันนะครับ นั่นไม่เชื่อว่าอาจจะมีสิ่งมีชีวิตแบบเนี้ยอาจจะเป็นแมวปีศาจที่อยู่มาเมื่อนานมาแล้วนะครับเรียกว่าโอ้โหไปไกลเชียวแล้วก็มีทฤษฎีที่ว่าในสมัยก่อนเนี่ยอาจจะมีพวกละครสัตว์หรือสวนสัตว์นะครับแมวใหญ่พวกนี้เนี่ยอาจจะหนีออกมาจากกรงก็ได้นะครับโดยทฤษฎีน่าเชื่อถือสุดเนี่ยย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับมีการแสดงโชว์สัตว์แปลกนะครับโดยเฉพาะพวกแมวใหญ่เนี่ยที่ถูกเลี้ยงไว้โดยสมาชิกของพวกชนชั้นสูงนะครับประมาณว่าเป็นเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของคนรวยนะครับกูมีแมวก็จะเห็นว่าซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นนะครับก็มีเศรษฐีหลายคนเนี่ยเรียกว่าเลี้ยงสิงโตอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งสมัยก่อนเองก็ไม่ต่างกันนะครับ ก็มีการเลี้ยงพวกแมวใหญ่เนี่ยให้ลมดูโก้หรูนะครับจนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เนี่ยทางรัฐบาลได้บัญญัติว่าการเลี้ยงสัตว์แบบนี้ผิดกฎหมายนะครับนั่นทำให้รัฐบาลเนี่ยมีอำนาจในการยึดทรัพย์แล้วก็กำจัดสัตว์พวกนี้ไปนะครับโดยไม่ต้องมีการชดใช้ค่าเสียหายแก่เจ้าของเลยนั่นก็หมายความว่า บางครั้งคนเลี้ยงเนี่ย ไม่อยากโดนจับไง ก็เลยมีการปล่อยพวกแมวยักษ์พวกนี้เนี่ยออกมาสู่ธรรมชาตินะครับและทำให้ประชากรแมวใหญ่เนี่ยเริ่มมีธรรมชาติมากขึ้นนะครับน่าจะไม่เกิดทฤษฎีที่ว่าแมวใหญ่ถูกปล่อยไปยุค เจ็ดสิบ เนี่ยเริ่มมีการผสมพันธุ์กันนะครับซึ่งกราฟก็เห็นแมวใหญ่พวกนี้เนี่ยในข้อมูลเนี่ยผมดูหลายเว็บนะทั้ง Cryptid Phantom อ่า Cryptid Archive Wikipedia ก็มีนะก็มีการพบเห็นตัว เอ บี ซี Alien Big Cat หลายครั้งมากนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยอย่างที่บอกแหละถูกพูดถึงในอังกฤษมากกว่าแต่ก็มีหลายประเทศทั่วโลกที่มีการค้นพบแมวใหญ่ที่ปกติที่ที่นั่นเนี่ยมันไม่ได้เขตของมันแล้วก็ไม่ใช่ที่ที่มันควรจะอยู่นะครับ ซึ่งมันมีค่อนข้างจะเยอะผมก็เลยยกตัวอย่างที่มันดูจะใหม่ๆหน่อยนะครับ อย่างเช่น เหตุการณ์ในเดือนสิงหาคมปี สองพัน นะครับ เด็กชายในเซาท์เวลส์ถูกโจมตีโดยสิ่งมีชีวิตลึกลับที่คล้ายกับเสือดำ เสือดำในอังกฤษ โดยนักวิจัยที่เรียกว่าเขามีนักวิจัยที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ลึกลับเลยนะ เขาบอกว่า Alien Big Cat เนี่ยไม่จำเป็นต้องไปเสือดำ เอาเสือทุกชนิดหรือแมวใหญ่ทุกชนิดที่ปกติไม่ควรอยู่ในเขตนั้น หรือว่ามันจะเป็นสิ่งมีชีวิตแมวใหญ่ที่เคยสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่อยู่ก็โผล่ขึ้นมาและมีข่าวลือว่าเห็นเนี่ยก็นับเป็น Alien Big Cat ได้เหมือนกันนะครับ ทั้งสิงโตอเมริกัน อ่า Black Panther นะครับ เพราะปกติแมวป่าที่พบในอังกฤษเนี่ยคือแมวป่า Scottish นะครับ Scottish Wild Cat นะครับ นี่คือแมวท้องถิ่นของอังกฤษเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีใหญ่กว่านี้นะครับ อ่ะเราดูหลักฐานที่เราเห็นมีรูปถ่ายของมันเลยนะครับ เพราะถูกจับได้ด้วย อยู่ในเขตสกอตแลนด์นะครับ ใกล้ๆกับอังกฤษในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ย มีการจับเสือพูม่า ซึ่งดูจากท่าทางเนี่ยเหมือนมันเคยถูกฝึกมาก่อนนะครับ ถูกจับได้ในเขต อินเวอร์เนส สกอตแลนด์นะครับ ต่อมามาถูกตั้งชื่อว่า Felicity และถูกเก็บไว้ที่อุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าไฮแลนด์ จนกระทั่งมันก็แก่ตายไปนะครับ มันก็ถูกสตัฟแล้วก็ถูกส่งต่อไปพิพิธภัณฑ์อินเวอร์เนสในถัดมานะครับ หรือย้อนกลับไปเก่ากว่านั้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม นะครับ มีการค้นพบ Canadian Lynx นะครับ Lynx ก็เป็นแมวป่าอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ แมวใหญ่สายพันธุ์หนึ่งที่ ปัจจุบันเห็นหลายคนก็นำมาเลี้ยงอยู่นะ ซึ่งตามชื่อ Canadian Lynx มันก็ควรจะอยู่ Canadian ใช่ไหม มันกลับถูกยิงในอังกฤษนะครับ และจากที่มันเนี่ยโจมตีหมาสองตัวในเมืองเดวอนในอังกฤษ ซากของมันเนี่ยก็ถูกจับมาสตัฟเอาไว้ แล้วก็ถูกบริจาคกับพิพิธภัณฑ์ และตัวซากก็ยังอยู่มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ นี่คือ Alien Big Cat จริงๆที่มีการจับมานะครับ ที่มีการเจอมา ซึ่งคาดการณ์ว่าพวกนี้เนี่ยก็น่าจะถูกปล่อย ทิ้งเอาไว้นะครับ ในเขตของอังกฤษ จนต่อมาอาจจะแบบมีลูกมีหลานนะครับ จนกลายเป็น alien species ที่ดูกึ่งๆจะเป็นสัตว์ลึกลับไง เพราะสัตว์พวกนี้เนี่ยมีรายงานการโจมตีคนด้วยนะครับ หรืออย่างใหม่สุดๆเลย ในวิกินะครับ นั่นคือปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมานะครับ ในเดือนเมษายนปี สองพันสิบเก้า มีการอ้างว่าพบแมวใหญ่ ในหมู่บ้านแฮโรเบลโลนะครับ หลังจากที่มันเนี่ยทำร้ายสุนัขนะครับ แถมชาวบ้านยังอ้างว่าแมวเลี้ยงที่เขาเลี้ยงไปเนี่ยห้าตัวหายไปนะครับ และฝูงกวางในท้องที่ที่ปกติมันจะมาที่ทุ่งนา มันก็หายไปนะครับ อีกทั้งยังมีการพบรอยเท้าขนาดใหญ่ ซึ่งระบุว่าเป็นรอยเท้าของเสือดำหรือเสือพูม่านะครับ ซึ่งจากข้อมูลเนี่ยในหลายแหล่งเนี่ยก็มี เหตุการณ์และเหตุการณ์นะครับมีการค้นพบมันมีการจับซากมันได้นะครับ ที่บอกไปมันไม่ใช่สัตว์ประหลาดอย่างใด มันคือสัตว์ alien species ที่เหมือนถูกปล่อยตัวมาเป็นสัตว์ที่ไม่ควรจะอยู่ในเขตนั้นนะครับ อย่างในวิกิพีดีไอเพจหนึ่ง Phantom Cat เนี่ยก็บอกว่านอกจากอังกฤษเนี่ยก็มีการพบแมวแปลกๆเนี่ยที่ไม่ใช่แมวท้องถิ่นเนี่ยในหลายประเทศมาก ตั้งแต่แคนาดา บริเตน ออสเตรเลีย เยอรมนี ฝรั่งเศส สเปน สวิตเซอร์แลนด์ ไอร์แลนด์ นิวซีแลนด์ ฟินแลนด์ เดนมาร์ก อ่า อเมริกา ฮาวาย อิตาลี แล้วก็ลักเซมเบิร์กนะครับ บางที่เนี่ยเรียกว่าเป็นตำนานก็ได้ บางทีแบบเขาเอาแมวที่แมวป่า แมวยักษ์ที่ถูกปล่อยเนี่ย เอาไปรวมตำนานในท้องถิ่นไงว่าเอ้ยมันมีแมวปีศาจอยู่ ชาวบ้านอาจจะไปแบบเหมารวมว่าไอ้แมวพวกเนี้ยแมวปีศาจจนกลายเป็นตำนานที่เหมือนกลายเป็นเรื่องจริงนะครับ แต่มันจะเป็นพวกแบบแมวหลงยุคแมวหลงถิ่นนะครับ แมวหลงถิ่นที่มีคนไปปล่อยนั่นเองนะครับ เพราะข้อมูลส่วนใหญ่ที่ผมเจอเนี่ยมักจะเป็นข้อมูลที่ถูกบันทึกในอังกฤษซะมากกว่านะครับ อย่าง ยู เค อังกฤษเนี่ยเจอตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม นู่น หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ปี เก้าสิบเอ็ด ปี เก้าสิบหก ปี เก้าสิบแปด ปี เก้าสิบเก้า สองพัน สองพันหนึ่ง นะครับ ก็แล้วว่าเป็นเรื่องที่ ถ้าเกิดมันเป็นแมวหลงถิ่นจริงผมก็น่าสงสารนะ เพราะว่าที่ที่มันอยู่เนี่ยมันก็ไม่ใช่เขตของมันนะครับ แล้วกลัวว่าพวกนี้มันอาจจะไปทำลายสภาพแวดล้อมหรือแบบทำลายระบบนิเวศนะครับ เพราะอังกฤษอย่างอังกฤษเองเนี่ยมันก็ไม่ได้มีนักล่าตัวใหญ่นอกจากแมวป่าสกอตติชนะครับ การที่มีพวกเสือเนี่ย พวกมันก็อาจจะไปกินสัตว์ท้องถิ่นตัวเล็กกว่าก็ได้ ซึ่งกลัวว่ามันทำให้ประชากรสัตว์ท้องถิ่นหายไปนะครับ แต่จากที่เห็นเนี่ยที่มันถูกกลายอย่างการเป็นคริปติดอยู่เนี่ยแสดงว่าจำนวนของมันก็ไม่น่าเยอะมาก เพราะถ้าเกิดมันเยอะจริงจนไปรบกวนระบบนิเวศเหมือนปลาดุกปลาคาร์ฟเนี่ย มันก็จะเป็นข่าวดังไปทั่วโลกว่าโอ้เจอมันมากมายหลายตัวนะครับ นี่ยังถือว่านับเป็นสัตว์ในตำนานอยู่หรือว่าเป็นสัตว์ลึกลับอยู่เนี่ยแสดงว่ามันยังคงมีจำนวนไม่เยอะนะครับ ก็น้องว่ายังคงเป็นข่าวดีอยู่นะครับ ก็บอกว่าจะมีคนเจอหรือว่าเจ้าที่หน่วยงานเจอแล้วก็จับมันแล้วก็ส่งไปที่มันควรอยู่หรือว่าเอาไปอยู่สวนสัตว์ก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยไปแล้วมันผสมพันธุ์ขยายพันธุ์เนี่ยระบบนิเวศอาจจะเสียหายก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคริปติดตัวแรกนะครับยังเป็นคริปติดที่ยังไม่แปลกเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครอยากผมทำเกี่ยวกับสัตว์ลึกลับตัวไหนที่คิดว่าน่าสนใจนะครับ และข้อมูลเนี่ยเยอะพอที่จะนำมาทำคลิปได้เนี่ยก็มาเม้นกันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ